อาข้าวเหนียวเอ้ยขึ้นมากัดแท้สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะเนี่ยสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับ อาหนูชื่อข้าวเหนียวสวัสดีครับ อาหนูชื่อข้าวเหนียวครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว เอ้ยเอ้ยสวัสดีครับ อืมโอ้ยสวัสดีครับ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย อ้าวไปแต่สร้างเถอะลูกเนาะมาแล้วมาแล้ว กินนมบ่ อะไรกินนมบ่ ฮะบ่มีหมูเล่นเลยนะ เล่นกับพี่ตาลปะ เล่นกับพี่ตาลแล้ว มาแล้วแล้ว ฮะ เล่นกับพี่ตาลมาแล้วแล้ว อืม นามานี่อานามานี่ ฮะ ฮะ เด็กครับยัง สวัสดีครับ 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 โอ้ยเอ้ยเก่งค่ะเว้ย ขนาดก็เก่งแท้มามามาพี่มาพี่มา มาแล้ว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  มาพี่มา มาแล้ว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  มาตีละ มาเร็วเร็วเด้อ มาเร็วเร็วเด้อ ข้าวเหนียวมาเร็วเร็วเด้อข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเอ้ยมาเพียลูกมา มาตีละ มา มาเดี๋ยวมา เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาเร็วเร็ว มาเร็ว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  มาเร็วเร็ว มาเร็วเร็วมาหาเนี่ย หายาเร็วเร็ว คือเป็นตาสั่งคือหมาแท้ มาเป็นตาสั่งคือหมาแท้ มาดอกมา มาเร็ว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 ไป ขึ้นรถบ่ขึ้นรถปะ มาเร็วเร็ว โอ๊ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย อืม อืม เอ้ย ไปเที่ยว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  เฮ้ยมันยังมากัดเถอะอากัดเนี่ยเจ้าของนี่กัดขาเจ้าของแล้ว เออ กัดขาเจ้าของ ครับ อืม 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 ครับ ครับ ครับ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  ลุกขึ้นเบิ้งลุกขึ้นเบิ้งอะไรลุกขึ้นเบิ้ง อะไรลุกขึ้นเบิ้งโอ้ย ดากแม่โอ้ยมาดากไงแต่ผู้บ่าวมาดากไงแท้ เอ้ยผู้บ่าวมาดากไงแท้เอ้ยเอ้ยเอ้ย ยังบัดนี้ ฮะ ลุกขึ้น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  ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น อาบน้ำไป อาบน้ำบ่ อาบน้ำบ่ฮะ อาลาไปอาบน้ำบ่ ไปบ่อาบน้ำให้อาลาเลยนะ ให้ก็บ่อาบน้ำให้อาลาเลยบ่ ฮะ ไปอาบน้ำไป อาบน้ำบ่ ฮะไปแล้วไปนี่ไปละไปละ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเร็ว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 ไปละไปละไปละ อันเนี้ย เหนียวเอ้ย อันเนี้ยเอ้ย อันเนี้ยเอ้ยมาเร็วมาเร็ว